Mind&Nat
โอ้ย เหนื่อยจังเลยเนี่ยแม่ก็อะไรก็ไม่รู้ชอบให้บันนี่เข้าบ้านตลอดเลยจะเอาโน่นเอานี่เอานั่นตลอดเลยบันนี่ละเหนื่อยเหนื่อยต้องบ่นตลอดเลยเนี่ยบ่นแม่นะเฮ้ยขี้เกียจทำให้จังเลยอยากเป็นเด็กที่เกเรโอ้โหรถยกล้ออยากเป็นเด็กไม่ได้ดั่งใจบ้างเหรอเป็นเด็กดีแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองให้เบื่อที่นินทาแม่นั้นเนี่ยบันนี่จะกลายเป็นเปรตไหมเนี่ย โอ้ยคงไม่เป็นมั้งนินทาเล็กๆน้อยๆนะคงไม่เป็นไรหรอก
โอ้
นี่เราจอดเข้าบ้าน โอ้ยโอ้ยโทรศัพท์เข้าอีกแล้วเฮ้ย ฮัลโหลแม่ อะไรนะ จะเอาของไปให้อีกแล้วเหรอโอ้ยแล้วบันนี่เพิ่งเข้าบ้านมาเมื่อตะกี้นี้เองโอ้โหต้องเอาไปให้อีกแล้วอะไรเนี่ยแม่ก็นั่งยุ่นยมจมบันนี่ตลอดเลยจมจมจมบันนี่ก็เหนื่อยนะยมยมอะไรเนี่ยบันนี่ก็เหนื่อยก็ต้องไปอีกโอ้ยบ่นเนี่ย ไปก็ได้
เอ๋ วันนี้บันนี่เป็นอะไรเนี่ยบ่นตลอดทางเลยน่ะแต่เห็นบันนี่พูดถึงเป็ดเป็ดอะไรเป็ดเป็ดชายเกิลแล้วก็งงอะปิดประตูบ้านให้บันนี่แล้วหนึ่งว่าแต่บันนี่เป็นอะไรของเขาบ่นเสร็จแล้วเออขับรถไปไหนแล้วเนี่ย
ฮะ อะไรนะแม่จะให้เอาของอีกอย่างเหรอโอ้บันนี่ก็เพิ่งออกมาจากบ้านเมื่อตะกี้น่ะชายเกิลมาทำอะไรบ้านบันนี่เนี่ย
เอ้ยเออเออ เออ
โอ้ยต้องไปเอาของอีกอย่างให้แม่อีกโอ้ยตายแล้วแม่นะขี้ลงขี้ลืมจริงๆเลยนี่ดีนะบันนี่เป็นเด็กดีนะแต่ขี้นินทาแม่หยิบของโอ้ยต้องออกไปอีกรอบน้ำมันก็แพง แม่นะแม่ไม่ค่อยออกตังค์ให้ด้วยไม่ นินทาแม่จะเป็นเปรตไหมเนี่ย
โอ้ก็ว่าโอ้โอ้เมื่อกี้ฉันก็ว่าฉันได้ยินอะไรเป็ดเป็ดที่แท้
โอ้ยติดติด โอ้ยชายเกิลเธอมาทำอะไรนี่ออกไปเกะกะบันนี่จะขับรถ
เอ้า
ไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่นะ
โอ้วันนี้บันนี่บ่นเยอะจังเลยนะทุกคนได้ยินเหมือนชายเกิลใช่ไหมน่ะเอแล้วบันนี่ก็บ่นแม่ใหญ่เลยแถมที่นินทาด้วยนั้นเนี่ยชายเกิลว่าบันนี่ต้องกลายเป็นเป็ดแบบที่บันนี่พูดไว้แน่ๆเลยนะอู้นี่ทุกคนคิดเหมือนชายเกิลหรือเปล่านะถ้าคิดเหมือนชายเกิลอย่าลืมกดไลค์เข้ามานะ เองั้นชายเกิลว่าชายเกิลเข้าไปนั่งเล่นในบ้านก่อนดีกว่า รอบันนี่มาแล้วไปหาอะไรกินที่ร้านลุงต่อ
โอ้ยตายแล้วกว่าจะเสร็จ โอ้ยใครอยู่บนถนนน่ะ โอ้ยกว่าจะเสร็จ เฮ้ยแม่นะแม่ถ้าไม่มีบันนี่สักคนนะจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยจังเลยแฮะวันนี้นี่จอดรถเลย เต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 สบายใจแล้วไปหาได้กินดีกว่า รถยกล้อ
บันนี่
นี่เป็นไงชายเกิลว่ายังไงรอฉันอยู่เหรอ
ไปหาอะไรกินร้านลุงกัน
ฮะชิโอ้ยใครนินทาเนี่ยจามอีกแล้ว
ฉันว่า คงจะมีคนนินทาเธออยู่น่ะ
เรื่องอะไรอะชายเกิลวันนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
เรื่องที่เธอจะกลายเป็นเป็ดยังไงล่ะ
ให้ฉันกลายเป็นเป็ดได้ยังไงฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เป็นเป็ดรูเท่าปากเข็มเอ๊ะรูเท่าอะไรนะ
รูเท่ากับ ปากเข็ม
คือ ปากเท่ารูเข็ม
แล้วบันนี่จะเป็นได้ยังไงบันนี่ไม่ทำอะไรเลยชายเกิล
ก็บันนี่เธอเพิ่งขี้บ่นขี้นินทาไปเมื่อตะกี้ยังไงล่ะ
ฮะ ถ่ายแล้วชายเกิลเธอรู้ได้ไงเธอแอบฟังเหรอ
เออเธอพูดดังขนาดนี้ฉันไม่ต้องแอบฉันก็ได้ยินน่ะ
โอ้ยบันนี่ไม่เชื่อหรอกเรื่องผีสางนางไม้เรื่องเปรตโปรดอะไรบันนี่ไม่ได้ทำอะไรผิดบันนี่แค่นินทาแม่เท่านั้นเอง ก็แม่นะแม่ชอบใช้บันนี่ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนู่นทำนี่ทำนู่นซอกแซกซอกแซกด็อกเด็กดุกกระดุยบันนี่ก็เลยแบบเบื่อบันนี่ก็บ่นเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะแต่บันนี่ก็ทำให้แต่บันนี่ก็ขี้บ่นก็บ่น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 ปากเปียกปากแฉะบ่นไปเลย
ฮ่าก็นั่นแหละเดี๋ยวรอดูเลยละกันแต่ว่าเออแล้วเออเธอจะกลายเป็นเป็ดได้ยังไงน่ะ จาก
นั่นนะดิบันนี่จะเป็นเป็ดกระต่ายเหรอ
นั่นน่ะ
บันนี่ไม่เชื่อหรอก
นึกภาพเธอกลายเป็นเป็ดกระต่ายอยู่ว่ามันต้องเป็นยังไงน่ะต้องขายาวๆแน่ๆเลย
โอ้ขายาวๆบันนี่อยากสูงมานานแล้วชายเกิลถ้าให้บันนี่เป็นเปรตบันนี่ก็ยอมนะ
ฮะ
ง่ายแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
ยาว
แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเป็นเปรตนะ
ไอ้พวกเธอพูดอะไรก็เกรงใจฉันหน่อยเปรตโปรดอะไรมาคุยกันในร้านเนี่ย
อ้าวลุงอยู่ไหนเนี่ย
ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัวเอ้าลุง
อ้าวแล้วไปแอบอยู่ในหัวมุมทำไมเนี่ยลุงพลางตัวหรือไงเนี่ยแอบฟังคนอื่นเขานินทา
ไอ้ก็ฉันจะมาซ่อมเครื่องอันนี้ไอ้เครื่องคาราโอเกะเนี่ยแต่ตอนนี้มันใช้ได้แล้วก็ไม่ต้องซ่อมอะนะ
โอ้ยตายแล้วลุงเชื่อไหมว่าถ้าเกิดเราทำอะไรผิดไปเราจะกลายเป็นเปรตอะลุงเชื่อปะ
ไอ้เปรตมันจะเป็นได้ยังไงล่ะความเชื่อของศาสนามันมีหลายศาสนาคนที่จะเป็นเปรตได้ต้องทำผิด
เอ๊ะว่าแต่ทำผิดอะไรเหรอ
ไอ้เธอไม่รู้เหรอว่าเปรตอะทำผิดอะไรไว้บ้างอะหืมชายเกิลเธอรู้เปล่า
ถ้าเอามือตีพ่อตีแม่ล่ะ
อ๋อตีพ่อตีแม่ก็จะกลายเป็นเปรตที่แบบมือใหญ่อะมือใหญ่เท่าใบลานอะนะ
ฮะดีนะบัดนี้ไม่ได้ตีพ่อแม่แล้วถ้านินทาพ่อแม่ล่ะลุง
อ๋อถ้านินทาพ่อแม่จะเป็นเปรตเท่ารูเข็มอะ
แล้วเปรตที่ไหนตัวจะเท่ารูเข็มตัวมันก็ต้องเล็กกระจิตนิดนิดเดียวเองอะสิ
อ่าไม่ใช่ลุงหมายถึงปากอะนะ
ไหนดูปากเธอสิ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเปรต
ไม่เท่านะ
เปรตมันจะมีสิบสองเปรตด้วยกันนะแต่ว่าลุงจะไม่เข้ารายละเอียดเยอะเปรตมันจะมีหลายแบบด้วยกันนะมีทั้งเกิดจากกรรมที่ทำจากความโลภเกิดจากคนเห็นแก่ตัวเกิดจากคนขี้เหนียวเกิดจากคนขี้นินทามีหลายอย่างอะนะเป็นพวกที่ชอบถมน้ำลายก็มีพวกที่แบบดูหมิ่นดูแคลนคนอื่นก็มี เออไม่มีหลายเปรตแต่เธอนินทาเยอะระวังเป็นเปรตนะลุงไม่ได้โม้เพราะลุงก็เคยเป็นมาก่อนแฮะลุงไม่เคยเป็น
ฮะ เออชายก็ว่านะ
อุ้ยตายแล้วลุง ลุงขนาดนี้แล้วบันนี่ต้องทำบุญแล้วอย่างเงี้ยชายเกิลเดี๋ยวบันนี่ทำบุญเลี้ยงไก่ชายเกิลนะ
โอ้ดีเลยบันนี่เธอทำบุญกับฉันเลยลุงลุงลุงขอไก่สักสองสามตัวเลยนะสำหรับชายเกิลเพราะว่าวันนี้จะทำบุญกับชายเกิ
ทำบุญ
อ่ะได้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 เดี๋ยวลุงไปที่โต๊ะแป๊บหนึ่งนะ
ล
กินแล้วนะ
กินแล้วง่ำ
เอ๊ะ
เสียงอะไรโหยหวน
เสียงอะไรโหยหวนข้างนอกหนัง
อ่ะเสียงแบบนี้ต้องเป็นเปรตแน่นอนเลยมันจะมาเอาบันนี่ไปเป็นเพื่อนพวกมันชัวร์เลยนะ
ให้
โอ้เสียงมันโหยหวนมากจริงๆฉันก็ว่าต้องใช่แน่ๆเลยน่ะต้องเป็นเป็ดปากเท่าลูกเข็ม
มันโหยหวน แต่วันนี้มันเพิ่งกลางวัน มันเพิ่งกลางวันเองนะชายเกิลไม่เห็นจะมีตัวอะไรเลยดูสิ
เอเอนั่นสินะก็ไม่เห็นจะมีตัวอะไรเลยโอ้
โอ้
โอ้โอ
โอ้นี่เป้รตเอ๊ะ เอ๊ะหน้าตาเปรตตัวนี้มันทะแม่งทะแม่งนะชายเกิลฉันมองมัน มิกกี้เมาส์หัวกลับ
เออ อ๋อจริงด้วยโอ้
ไอ้เปรตตัวนี้หน้าตาทะแม่งเอ๊ะบันนี่ไม่อยากเป็นเปรตแบบนี้นะชายเกิลเอ๊ะมันคืออะไรเนี่ย เอ๊ะหน้าตาจะแปลกๆแต่บันนี่เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเปรตตัวนี้มัน มันต้องเฮี้ยนมากแน่ๆเลยบันนี่หนีก่อนดีกว่าชายเกิล
โอ้ยแบบบันนี่เออโอ้ไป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 ฉันก็ไปด้วยไปด้วยไปด้วยฉันก็ว่าได
เออชายเกิลเปรตมาแล้วว้าย
้ บันนี่ นี่ฉันไม่คิดเลยว่าเราจะได้เจอเป็ดตัวเป็นๆน่ะ
แต่เปรตตัวนี้มันแปลกๆนะ
ฉันก็ว่ามันแปลก
มันไม่ใช่เปรตหัวลำโพงมันเป็นเปรตหัวอะไรเนี่ย
นี่บันนี่ฉันว่านะเป็ดตัวนั้นมันต้องต้องพาเธอไปเป็นเพื่อนแน่ๆเลยนะมันเลยมารับเธอหน้าร้านลุงเลยน่ะ
อ่า ใช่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 ก็แต่ฉันว่าเปรตตัวเมื่อกี้มันหน้าตามันแปลกๆนะมันไม่เหมือนเปรตนะมันเป็นเปรตหัวอะไรกัน <laughs> เนี่ยบัดนี้ก็งงมากเลย โอ้ยตายแล้ว เปรตแบบนี้บัดนี้ไม่อยากเป็นนะขอเป็นเปรตแบบอื่นได้ไหมแบบเปรตหัวลำโพงอะไรพวกเนี้ย
โอ้ย โอ้เออเธอก็ยังอยากเป็นเป็ดอยู่ดีแหละใช่ไหมล่ะ
อ่าไม่เอาไม่เอาบัดนี้พูดผิดไม่อยากเป็นเปรตชายเกิลเป็นอย่างอื่นดีกว่า
เอ๊ะแต่ว่าฉัน
แล้วมันร้องโหยหวนด้วยนะเจ้าตัวเนี้ย
ถูกต้องเลยเพราะมันปากเท่าลูกเข็มไงเอ๊ะฉันว่าฉันได้ยินเสียงมันอีกแล้วมันต้องมาตามตัวเธอไปแน่ๆเลยน่ะว่าแต่มัน
เออ นั่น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 มันอยู่บนยอดตึกมันมาแล้วและเปรตตัวนี้มากลางวันด้วยนะชายเกิลแล้วกลางค่ำกลางคืนไม่มาอุ้ย
มัน มัน โอ้มันหายตัวได้น่ะ
จริงด้วยชายเกิลอุ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
โเย้ยมันมาแล้ว
ว้ายมันมาแล้วชายก็อุ้ยมันตามบันนี่จริงด้วยดูสิบันนี่วิ่งไปไหนมันก็ตามบันนี่ไปทางนั้นน่ะ
โอ้จริงด้วยฉันว่านะก่อนที่มันจะเอาตัวเธอไปน่ะเธอต้องจัดการมันก่อน
บันนี่ขอจัดการเปรตตัวนี้เลยละกัน บุญกุศลที่มีบันนี่ไม่อยากให้แล้วยาจะเปรตจะมาเอาบันนี่ไปเหรอโอ้ยปืนมันทำอะไรไม่ได้เลยชายเกิลดูสิเลือดมันไม่ลดเลย
เออ ฉันว่านะเราต้องใช้ปืนอาบน้ำมนต์น่ะ
นี่ไงบันนี่ใช้ปืนอาบน้ำมนต์อยู่เนี่ยขลังมากเลยชายเกิลไม่เห็นตายเลยเนี่ย
โอ้แต่เลือดมันก็ลดอยู่นะบันนี่
โอ้ยแต่ว่าเลือดมันตั้งสี่หมื่นเราจะจัดการได้ยังไงเนี่ยเปรตแบบนี้อย่างนี้ต้องอุ้ยมันร้องโหยหวนชายเกิลแสดงว่ามันเจ็บมันเจ็บ
ถูกต้องเลยน่ะมันมันเหมือนจะนิ่งไปแล้วนะ
มันนิ่งไปแล้วแสดงว่ามันติด stun ชายเกิลมันติด stun เรายิงต่อไป
จัดการต่อยุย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 
ปืนเมียนกัน
เอ้ย
อย่า
เอ้ย เอ้ย
ทำอะไรไม่ได้เลยแฮะ
ฉันว่าเราต้องช่วยกันแล้วแหละ
โอ้ยมันโหยหวน มันเริ่มโหยหวนชายเกิล นี่นะปืนฟ้าผ่า
เย้ ย
อ่าเรียบร้อยมันเรียบร้อยเลยใช่ไหมไม่ใช่บันนี่นี่แหละ
โอ้บันนี่เธอเนี่ยแหละเรียบร้อยโอ้ถ้าบันนี่เธอตื่นมาเธอจะกลายเป็นเป็ดไหมเนี่ย
บันนี่ไม่อยากเป็นบันนี่จะไม่พูดดินทาพูดหยาบแล้ว